สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือสกู๊ปผ่าพิภพไททันครับผมสำหรับเนื้อหาของคลิปนี้นะครับมีชื่อว่าเอเรน มิคาสะ อาร์มินครับผมก็เป็นความสัมพันธ์ของทั้ง3คนนี้นะครับผมจะมาเล่าให้ฟังว่าทั้ง3คนนี้เขามีความสัมพันธ์ที่มันแบบว่ามีการเติบโตยังไงแล้วก็ไปถึงจุดจบแบบไหนนะครับก็ต้องบอกเลยว่าเนื้อหาที่ผมได้เตรียมมาเนี่ยดูแล้วมันน่าจะนานนะครับผมเลยจะขอแบ่งเป็น2 part นะครับอันนี้ก็จะเป็น part แรกก่อนนะครับสำหรับ part แรกเนี่ยผมจะเล่าไปถึงช่วงหลังจบศึกชิกันชิน่านะครับไปจนถึงช่วงที่เขาได้เห็นทะเลกันประมาณนั้นแล้วก็เดี๋ยว part ต่อไปเนี่ยผมจะเล่าต่อก็คือเป็นหลังจากที่ไปสู้ศึกลิเบริโอเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับอ่ะมาเป็น part แรกกันก่อนนะครับเอเลนมิคาสะแล้วก็อาร์มินเป็นเพื่อนสมัยเด็กกันมานะครับโดยที่เอเลนกับมิคาสะเนี่ยรู้จักกันมาก่อนนะครับก็คือว่าเอเลนเนี่ยเข้าไปช่วยมิคาสะจากโจรป่านะครับแล้วก็ได้ปลุกสัญชาตญาณในฐานะแอคเคอร์แมนของมิคาสะขึ้นมานะครับแล้วพอมิคาสะตื่นขึ้นมาในฐานะนักรบแอคเคอร์แมนปุ๊บเนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าได้กลายเป็นทาสของเอเลนณตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะครับโดยที่เอเลนเขาก็ผูกผ้าพันคอให้กับมิคาสะเนาะเราก็จะได้เห็นว่าผ้าพันคอเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ความรักของมิคาสะ ก็ได้เป็นการพบกันของมิคาสะแล้วก็เอเลนนับตั้งแต่ตรงนั้นมานะครับแล้วก็กีชาก็รับมิคาสะมาเลี้ยงเนาะแล้วก็เหมือนกับมองมิคาสะเป็นลูกคนนึงอะไรเงี้ยมิคาสะก็จะมองกีชาแล้วก็คาร่าเนี่ยเป็นเหมือนพ่อแม่เหมือนกันเนาะก็เหมือนโตมาพร้อมกับเอเลนก็จะมองว่าเอเลนก็เป็นครอบครัวนะครับคือต้องบอกว่าเอเลนกับมิคาสะเขาก็มีความสนิทสนมกันพอสมควรแล้วก็ในตอนสมัยเด็กเนี่ยเอเลนก็ชอบไปมีเรื่องกับคนอื่นนะครับแล้วมิคาสะก็จะคอยมาช่วยเหลือตลอดเวลาเราจะได้เห็นแบบฉากตลกๆอ่ะแบบเอเลนทะเลาะกับคนไอ้พวกเด็กนักเลงอยู่อะไรเงี้ยอยู่ๆมิคาสะมาช่วยแล้วเสร็จปุ๊บไอ้พวกเด็กนักเลงมันกลัวมิคาสะมากกว่ากลัวเอเลนอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็จะมีคนที่อ่อนแอกว่านั้นก็คืออาร์มินครับผมก็คือเอเลนได้มาเจอกับอาร์มินเนาะเอเลนเจอกับอาร์มินโดยที่เห็นว่าอาร์มินโดนรังแกสิ่งหนึ่งอ่ะที่เหมือนกับว่าทำให้เอเลนสังเกตเห็นว่าทำไมอาร์มินไม่ต่อสู้นะครับอาร์มินเขาก็จะมีจุดยืนของเขาว่าโอเคเขาอ่ะไม่ต่อสู้นะเขาไม่สู้คนแต่ว่าเขาอ่ะไม่หนี ถ้ามึงจะทำอะไรกูมึงก็ทำไปเลยกูยอม นะแต่กูไม่หนีอะไรเงี้ยก็เป็นประมาณนั้นนะครับคือนั่นคือจุดยืนของอาร์มินซึ่งเอเลนอ่ะเขาก็จะรู้จักอาร์มินในมุมนี้ว่าเขาเป็นคนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งนะครับซึ่งการที่ได้เจอกับอาร์มินก็พอเอเลนสนิทกับอาร์มินปุ๊บเนี่ยเหมือนกับว่าอาร์มินก็ได้มาสนิทกับมิคาสะโดยปริยายนะครับซึ่งทั้ง3คนนี้ก็เลยเป็นเพื่อน3หน่อกันมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับแล้วพอเขาโตขึ้นโตขึ้นก็ยังสนิทกันอยู่แล้วบทบาทมันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไปนะครับโดยที่มิคาสะเป็นคนที่เก่งที่สุดในทีมนะครับใน3คนนี้เนาะแล้วก็รองลงมาก็คือเอเลนนะครับแล้วก็รองลงมาก็คืออาร์มิน เราจะได้เห็นว่าอดีตของทั้ง3คนนี้ก็คือเขาจะมีการเล่นนู่นเล่นนี่กันนะครับอันนึงที่เราจะรู้ว่ามีก็คือว่า อาร์มินเคยเล่าให้ฟังเนาะว่าเอเลนกับมิคาสะเนี่ยชอบเล่นวิ่งแข่งกับเขาแล้วไม่ว่าจะกี่ครั้งก็ตามเนี่ยอาร์มินก็จะพ่ายแพ้ตลอดแต่ว่าอาร์มินไม่สนใจเรื่องพ่ายแพ้อาร์มินมีความสุขกับการที่ได้เล่นกับเพื่อนสมัยเด็กของเขาแล้วก็ไม่เคยลืมแบบสายลมที่เขาวิ่งผ่านไปอะไรพวกนี้มันมีเรื่องราวตรงนี้ที่แบบว่าเป็น ความหลังวัยเด็กของทั้ง3คนเนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องน่าประทับใจเล็กๆที่มันเกิดขึ้นเนาะแต่ทีนี้เนี่ยพอสถานการณ์มาดำเนินมาในถึงเรียกว่าเป็นตอนแรกของอนิเมะซีซั่น1เลยเนี่ย เป็นตอนที่ไททันมหึมาได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับเพื่อที่จะทำลายกำแพงชิกันชิน่าตอนนั้นเนี่ยทั้ง3คนก็ยังคุยกันดีๆอยู่เลยว่าแบบว่าเอ้ยเนี่ยไอ้กำแพงที่มันแบบว่าถูกสร้างมาตั้งนานแล้วมันมีอะไรประกันรับประกันไหมว่าไอ้กำแพงเนี่ยมันจะไม่ถูกทำลายอะไรเงี้ยพอพูดไปพูดมาปุ๊บแน่ปาก <laughs> เรียกว่าปากพระร่วงใช่ไหมพูดอยู่ดีๆปุ๊บไททันมาโผล่มานะครับแล้วก็เตะกำแพงแตกบึ้มก็หายนะก็เกิดขึ้นตอนนั้นเลยนะครับและทั้ง3คนเนี่ยก็สามารถเอาชีวิตรอดมาได้นะครับโดยที่เอเลนกับมิคาสะต้องสูญเสียคาร่าไปนะครับโดยที่ก็ยังไม่รู้ด้วยว่าพ่อซึ่งเป็นกีชาเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับก็ไม่มีใครรู้เลยสถานการณ์มันแบบ ค่อนข้างจะโอละเวงมากนะครับแล้วก็ตอนนั้นเอเลนถูกกรีชาพาตัวไปเพื่อที่จะสืบทอดพลังเนาะแต่ว่า พอสถานการณ์มันเริ่มสงบ เราก็จะได้เห็นว่าทั้ง3คนนี้เข้ามาอยู่ในหน่วยทหารของในกำแพงแล้วนะครับก็คือว่าต้องย้ายมาอยู่ในกำแพงชั้นในเนาะเพราะว่าตอนที่ไททันมหึมาเตะชิกันชิน่าเสร็จปุ๊บไททันเกราะก็มาทำลายวอร์มาเรียอีกนะครับก็กำแพงถูกทำลายตรงนี้ปุ๊บไอ้พวกไททันมันก็ผ่าวอร์มาเรียเข้ามาได้นะครับแล้ววอร์มาเรียก็เหมือนกับถูกยึดไปนะครับก็จะเหลือวอร์โรเซ่แล้วก็วอร์ชีน่าซึ่งพวกมิคาสะเอเลนแล้วก็อาร์มินเนี่ยทั้ง3คนก็ไปฝึกทหารอยู่ในช่วงเขตของเขตโรเซ่นะครับผมซึ่งพอฝึกไปฝึกมาปุ๊บมันก็ยังชัดเจนอยู่ว่ามิคาสะก็เป็นคนที่เก่งนะครับแล้วก็มีฝีมือที่แบบว่าเป็นอันดับต้นๆเลยของทหารของรุ่นนะครับช่วงเป็นทหารเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าทั้ง3คนเนี่ยมีพัฒนาการคือเหมือนกับว่ายิ่งโตขึ้นยิ่งฝึกอะไรมาด้วยกันมากขึ้นเนี่ยความเก่งมันก็ยิ่งแตกต่างกันนะครับอาร์มินเนี่ยเขาถนัดใช้สมองเขาก็จะถนัดวิเคราะห์อะไรต่างๆนานาได้ดียิ่งขึ้นเนาะแต่ว่าฝีมือการต่อสู้ของเขาไม่ได้เรื่องเลยนะครับในขณะเดียวกันเอเลนก็สามารถพัฒนาฝีมือให้เก่งขึ้นมาได้ระดับหนึ่งแต่ว่าเขาก็ยังไม่สามารถที่จะจัดการไททันได้ในทางกลับกันเนี่ยมิคาสะสามารถที่จะจัดการกับไททันต่างๆนานาได้มากมายนะครับคือฝีมือของทั้งสามคนเนี่ยมันเริ่มเขาเรียกว่าแยกทางไปแต่ละสายนะครับโชคดีว่าเอเลนเขามีพลังไททันเขาก็เลยดูแบบว่ามีจุดเด่นของภายใน3คนนี้เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับก็คือทั้ง3คนนี้เขาเริ่มเติบโตขึ้น ใช่ไหมก็คือมิคาสะกลายเป็นทหารที่แบบแข็งแกร่งมากนะครับอาร์มินก็กลายเป็นหัวกะทิของทหารรุ่น104เอเลนก็ได้รับสืบทอดพลังมาก็เราจะได้เห็นว่าทั้ง3คนเนี่ยเขาก็เติบโตขึ้นมานะครับในฐานะทหารแล้วเขาก็ยังมีความห่วงใยให้กันและกันอยู่ผมรู้สึกว่ามิตรภาพของ3คนเนี่ยไม่เคยเสื่อมคลายนะครับจนกระทั่งว่า อาร์มินนะครับกับเอเลนเนี่ยเขามีความสนิทสนมกันในลักษณะที่ว่าอาร์มินเคยขายเรื่องของทะเลให้เอเลนแบบว่ารู้ว่าเอ้ยโลกภายนอกมันมีทะเลด้วยนะและเอเลนก็สนใจทะเลอยากจะไปดูทะเลกับอาร์มินนะครับแล้วพอมีตรงนี้เกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยต้องบอกเลยว่าความฝันเนี่ยมันเป็นความฝันที่อาร์มินฝากไว้กับเอเลนด้วยนะครับโดยที่ทั้งสองคนเนี่ยก็มีการพูดคุยเกี่ยวกับทะเลมีการพูดคุยเกี่ยวกับความฝันตลอดเวลาอะไรเงี้ยเอเลนก็แบบอยากไปดูโลกภายนอกอยากออกนอกกำแพงอะไรเงี้ยพอมีตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เอเลนกับอาร์มินก็เหมือนมีความฝันที่ชัดเจนแล้วมิคาสะก็คอยปกป้องทั้งสองคนนี้ที่ มีความฝันนะครับโดยที่มิคาสะเนี่ยเขาดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยมีความคิดไม่ค่อยมีความฝันเป็นของตัวเองเนาะแค่มีสัญชาตญาณว่าถ้าเกิดว่าเอเลนได้รับอันตรายตัวเองต้องปกป้องต้องช่วยเหลือนะครับซึ่งต้องบอกว่าบางทีเนี่ยเราจะสังเกตว่า มิคาสะเนี่ยดูเป็นห่วงเป็นใยเอเลนซะเหลือเกินซึ่งมันเป็นความจริงมันก็ถูกต้องแล้วนะแต่ว่าหลายๆคนมักจะมองข้ามว่ามิคาสะเนี่ยเขาก็เป็นห่วงอาร์มินไม่แพ้กันนะแล้วก็อาร์มินก็จะเป็นห่วงมิคาสะไม่แพ้กันเหมือนกันนะครับจากที่เราจะได้เห็นว่าพอเอเลนได้รู้ว่าเฮ้ยฉันมีพลังไททันเหรออะไรเงี้ยเอเลนก็พยายามปกป้องทั้งสองคนนี้ในแบบของตัวเองเหมือนกันนะครับแล้วก็อาร์มินกับ มิคาสะเนี่ยเขาก็เหมือนกับค่อยเขาเรียกว่าอะไรอะแบ่งหน้าที่กันแบบว่าดูแลซึ่งกันและกันได้ดีมากเลยทั้งสามคนนี้นะ พูดออกมาเป็นคำพูดได้ค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าเราจะได้เห็นว่าความอบอุ่นของทั้ง3คนนี้มันก็สื่อมาถึงคนดูอย่างเรานะครับแล้วพอไปถึงจุดหนึ่งที่พออุดเขตทรอสเสร็จปุ๊บตอนนั้นเนาะถือว่าเป็นชัยชนะแรกของมนุษยชาติพอเสร็จปุ๊บเนี่ยทั้ง3คนก็จะได้เข้าหน่วยสำรวจนะครับแล้วในจังหวะที่ได้เข้าหน่วยสำรวจเนี่ยต้องบอกเลยว่ามิคาสะก็ดันไปมีปัญหากับรีวายที่จริงไม่ได้มีปัญหาหรอกแค่แบบว่าหมั่นไส้รีวายที่แบบมาเตะเพื่อนของฉันอะไรอย่างนี้แล้วทีนี้เนี่ย พอรีวายซ้อมเอเลนเสร็จปุ๊บเอเลนก็เหมือนกับว่าได้เข้าหน่วยสำรวจอย่างเป็นทางการและไม่ได้เข้าหน่วยสำรวจธรรมดาเข้าไปเป็นหน่วยของรีวายด้วยแต่นั่นก็ยังแบบสร้างความกังวลให้มิคาสะเนาะว่าแบบว่าเฮ้ยเอเลนไปอยู่แบบหน่วยของไอเตี้ยเนี่ยโถไอเตี้ยนี่รังแกหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพออยู่ๆไปอยู่มาก็โอเคอะไว้ใจอะไรเงี้ยแล้วพอการสำรวจครั้งต่อมาที่ต้องมาเจอกับไททันหญิงเนี่ยต้องบอกว่าทุกคนจะแยกทางกันไปนะครับอาร์มินไปกับไลเนอร์ไปกับแจนี่ใช่ไหมมิคาสะก็ ไปกับพวกซาชาและเอเลนเนี่ยก็ไปกับพวกรีวายนะครับซึ่งการแยกทางอะไรพวกนี้มันก็ยังมีความแบบห่วงใยกันอยู่นะโดยเฉพาะมิคาสะเขาห่วงว่าเอเลนจะเป็นอะไรแต่ว่าพอเหตุเกิดขึ้นที่ว่าไอ้ไททันหญิงเนี่ยฆ่าสังหารลูกน้องของรีวายทั้งหมดเนาะเสร็จปุ๊บเนี่ยมิคาสะก็มาเห็นภาพว่าเอเลนเนี่ยกำลังจะถูกไอ้ไททันหญิงกินนะครับแต่ว่าแค่ถูกแบบว่าอมไปเฉยๆแล้วก็จะพาวิ่งหนีไปอะไรเงี้ยมิคาสะก็โกรธรีวายมากว่าทำไมไม่ปกป้องเอเลนอะไรเงี้ยเนาะซึ่งถือว่าอันเนี้ยก็รีวายก็จำมิคาสะได้นะว่ามิคาสะเนี่ยคือเพื่อนของเอเลนนะครับแล้วก็ทั้งสองคนก็ต้องช่วยกันชิงตัวเอเลนกลับมาพอกลับไปยังปลอดภัยปุ๊บเขาก็ต้องมีการแบบว่าเตรียมการกันเพื่อที่จะจับไททันหญิงให้ได้นะครับแล้วสถานการณ์เนี้ยเราก็จะเห็นว่าทั้ง3คนเนี้ยเขามีอะไรเขาก็ปรึกษากันตลอดว่าแบบขนาดตอนที่ไป จะเปิดเผยตัวของแอนนี่จะทดสอบว่าแอนนี่ใช่ไททันหญิงหรือเปล่าเนี้ยก็มีการพูดคุยนู่นนี่นั่นกันนะครับแล้วก็ทั้ง3คนเนี้ยก็ต้องต่อสู้กับแอนนี่เนาะซึ่งตรงนี้เราก็จะได้เห็นความต่างที่มันชัดขึ้นกว่าเดิมอีกว่าเนี่ยมิคาสะเขามีความสามารถในการที่จะต่อสู้นะครับแต่ว่าอาร์มินมีความสามารถในการที่จะใช้สมองส่วนเอเลนต้องใช้พลังไททันแต่ตอนนั้นเอเลนแม่งยังอึ้งอยู่ว่าไอแอนนี่เนี่ยคือไททันหญิงนะครับก็เลยยังไม่สามารถแปลงร่างเป็นไททันได้นะครับก็ถือว่าเกือบจะไม่ต้องมีใครตายแล้วอ่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็รอดมาได้นะครับวูดวิดเนี่ยเราจะได้เห็นว่าทั้ง3คนนี้เขาก็มีการช่วยเหลือกันนะครับกระทั่งว่าศึกของไลเนอร์ใช่ไหมชิงตัวอะไรเงี้ยอาร์มินกับมิคาสะก็พยายามที่จะช่วยเหลือเอเลนแล้วก็พยายาม ให้เอเลนเนี่ยเขาแสดงศักยภาพให้สมกับที่เขาเป็นไพ่ตายของมนุษยชาตินะตอนนั้นนะครับเนี่ยชิงตัวไลเนอร์อะไรพวกเนี้ยผมว่าตอนนี้เราจะได้เห็นว่ามิคาสะก็ต่อสู้เพื่อที่จะชิงตัวเอเลนกลับมาอาร์มินก็ต้องวางแผนต้องวิเคราะห์ต่างๆนานาว่าไอ้เบลโทสกับไลเนอร์เนี่ยมันสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างแล้วต้องช่วยเหลือทุกคนยังไงอะไรพวกเนี้ยตอนนั้นก็คือแบบอย่างอาร์มินเนี่ยก็มีความสามารถในการใช้หัวยั่วไอ้เบลโทสเนาะว่าแบบว่าไม่งั้นเดี๋ยวแอนนี่จะโดนซ้อมนะอะไรเงี้ยก็มีการแบบว่า ช่วยเหลือกันในลักษณะต่างๆกันออกไปนะครับแล้วพอซีซั่น3ปุ๊บเราก็จะได้รู้ว่าพอเอเลนต้องถูกชิงตัวพร้อมกับฮิสตอเรียก็เหมือนเดิมครับผมอาร์มินก็ใช้หัวมิคาสะก็ใช้กำลังในการที่จะชิงตัวทุกคนกลับมานะครับจนไปถึงกระทั่งของซีซั่น3เลยนะครับวาร์ปกันไปเลยนะครับผมซีซั่น3 part 2ที่เป็นศึกชิกันชิน่านะครับตอนนั้นเนี่ย ทั้ง3คนนี้ก็แยกศึกกันสู้นะครับแต่ว่าจะบอกจะให้เห็นว่า ศึกที่ต้องสู้กับไลเนอร์แล้วก็เบลโทสนะครับเราจะได้เห็นว่าทหารรุ่น104อย่างพวกแจนคอนนี่ซาชาอะไรพวกนี้เขาก็มีบทบาทเข้ามาด้วยนะครับโดยที่ แกนหลักเนี่ยผมว่าทั้ง3คนเนี่ยก็ยังมีเรื่องราวที่สามารถไปด้วยกันได้ก็คือว่า ตรงนี้ผมจะได้เห็นการเติบโตของมิคาสะอาร์มินแล้วก็เอเลนอย่างชัดเจนเลยก็คือว่าเอเลนเนี่ยเขาพอตอนแรกที่เขาได้รู้ว่าไลเนอร์เป็นคนทรยศเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่แบบโกรธมากอะไรเงี้ยแต่พอตอนนี้เนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าเขาต้องจัดการกับไลเนอร์ให้ได้นะครับพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย การต่อสู้ในรอบนั้นนะครับมันจะค่อนข้างแบบว่าตุปัดตุเป๋นิดนึงนะครับคือเบลโทสก็มาแปลงร่างแล้วก็ทำลายหน่วยฮันจิไปนะครับแล้วพอเหลือแค่พวกทหารรุ่น104ปุ๊บเนี่ยก็ต้องแบ่งหน้าที่กันสู้แล้วใครจะสู้กับไลเนอร์ใครจะสู้กับเบลโทสนะครับลงล็อกที่ว่าพวกมิคาสะซาชาแจนคอนนี่ต้องไปต่อสู้กับไลเนอร์แล้วก็เอเลนกับอาร์มินต้องไปต่อสู้กับไททันมาฮือมานะครับซึ่งตรงนี้จะบอกว่ามิคาสะมีการเติบโตมากยิ่งขึ้นคือเขาสามารถที่จะโอเคมีสติที่พอจะรู้ว่าเอเลนเนี่ยสามารถที่จะ สู้กับอาร์มินได้แน่นอนนะครับก็คือร่วมสู้แล้วก็สามารถเอาชนะเบลโทสได้แน่นอนคือเชื่อนะครับไม่แบบว่าฝืนว่าแบบว่าจะไปช่วยอะไรเงี้ยห่วงเอเลนมากเกินไปอะไรเงี้ยแล้วก็เอเลนกับอาร์มินก็ร่วมมือกันในการที่จะกำจัดเบลโทสได้นะครับโดยที่ก็ยังมีสัญลักษณ์เรื่องของทะเลเหมือนเดิมนะครับ ว่าแบบว่าเนี่ย ฉันจะต้องไปเห็นทะเลให้ได้เลยนะเอเลนเพราะฉะนั้นฉันจะตายที่นี่ไม่ได้อะไรเงี้ยสถานการณ์ก็เป็นอย่างนั้นไปนะครับและทีนี้เนี่ยอีกอันนึงพอตรงเนี้ยเราจะได้เห็นว่าอาร์มินโดนเบลโทสย่างสดนะครับเกือบตายแล้วนะครับแล้วตอนนั้นเนี่ย รีวายต้องเลือกว่าจะฉีดน้ำไขสันหลังให้กับเออร์วินหรืออาร์มิน ซึ่งตรงเนี้ยอย่างที่ผมบอกว่าหลายคนมองข้ามว่ามิคาสะเนี่ยเขาห่วงอาร์มินไม่แพ้เอเลนเลยนะเอาจริงๆก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยมิคาสะต้องการให้อาร์มินฟื้นคืนชีพขึ้นมาถึงขนาดที่ว่ายอมทำร้ายรีวายครับผมตอนนั้นก็คือเหมือนกับจะชิงแบบว่าไอ้น้ำไขสันหลังมาจากรีวายแล้วนะครับแต่ว่าฮันจิก็พูดเตือนสติมิคาสะว่าเอ้ยเราต้องปล่อยวางนะแบบว่าบางทีเราจะให้คนที่เราอยากให้ฟื้นคืนชีพเนี่ยฟื้นคืนชีพทั้งหมดไม่ได้หรอกอะไรเงี้ยก็เป็นประมาณนั้นไปนะครับแล้วมิคาสะก็ต้องเสียใจมากที่แบบว่าต้องปล่อยให้อาร์มินตายอ่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วรีวายก็เลือกที่จะฉีดให้อาร์มินนะครับผมแล้วพอตรงนี้ปุ๊บเนี่ยคือพอเราได้เห็นว่าคือฉากเนี้ยผมรู้สึกว่ามันประทับใจตรงที่ว่าพออาร์มินฟื้นขึ้นมาได้ปุ๊บเนี่ยเอเลนเข้ามาก่อนเลย คือแบบเพื่อนกอดเพื่อนอะนึกออกไหมมันแบบเราไม่ค่อยได้เห็นใน Attack on Titan เท่าไหร่นะครับพอมันมีฉากเนี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยเอเรนรักอาร์มินจริงๆนะครับแล้วพอสถานการณ์ตรงนี้เสร็จปุ๊บก็ไปห้องใต้ดินกันเนาะพอนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บก็เป็นเรื่องราวก็ผ่านไปอีกประมาณนึงแล้วทุกคนก็ได้ไปดูทะเลกันนะครับซึ่งฉากดูทะเลปุ๊บเนี่ยเราจะได้เห็นว่าอาร์มินแบบน่าชื่นตาบานมากเลยในที่สุดฝันของฉันก็เป็นจริงแล้วนะครับส่วนมิคาสะก็ได้แสดงหน้าตาน่ารักน่ารักให้เราเห็นว่าแบบเขาก็มีความสุขไม่แพ้กันเนาะแม้ว่าความฝันเนี่ยมันไม่ใช่ของมิคาสะก็ตามนะครับส่วนเอเลนก็กลายเป็นว่าแทนที่มาได้เห็นทะเลปุ๊บเนี่ยก็ดันชี้ไปที่อีกฝั่งหนึ่งของทะเลว่าอีกฝั่งหนึ่งมีศัตรูอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นการประกาศอย่างชัดเจนว่าเรื่องราวมันยังไม่จบต้องไปกำจัดศัตรูให้สิ้นซากนะครับผมซึ่งพอตรงนี้แหละเราจะเริ่ม เห็นแล้วว่าเอเลนกับอาร์มินเนี่ยแล้วก็มิคาสะนะครับทั้ง3คนเนี่ยเริ่มจะแตกแยกกันนะครับแต่ว่าความแตกแยกกันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในลักษณะไหนเดี๋ยวต้องไปติดตามกันในคลิปที่เป็น part 2นะครับ part 1เนี่ยก็ขอเล่าให้เป็นองค์รวมประมาณนี้แล้วกันนะครับเรื่องแบบสถานการณ์ที่แบบน่าสนใจนะว่าแบบเอเลนกับอาร์มินแล้วก็มิคาสะ3คนเนี่ยเขามีความสัมพันธ์กันยังไงนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็แชร์ให้ฟังประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวรอชม part 2กันเนาะสำหรับวันนี้ก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไปพบกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับ